ฟ้าบันดาลทรัพย์งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ให้เลขเด่น หก สาม เลขชุดสองตัว หก แปด หก เก้า เจ็ด หก สอง หก สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สาม สี่ สาม เก่งจริงงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ให้เลขเด่น สี่ สอง เลขชุดสองตัว สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด ชุดสามตัว สี่ เจ็ด สอง สี่ เก้า สอง ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขเด่น สาม เข้าหลักสิบบน นิตยสารสมหวัง งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ให้เลขเด่น ห้า สาม เลขเด่นในตาราง สาม สี่ ห้า เก้า เจ็ด เลขชุดสองตัว ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขเด่น สาม เข้าหลักสิบบน ห้า เข้าหลักร้อยบน หก เข้าหลักสิบล่าง